ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะครับผมกลับมาพบกับผมตะหนวด rpcc กันอีกเช่นเคยนะคุณผู้ชมนะวันนี้มาจัดรถไฟฟ้าแท้อีกแล้วนะครับผมรถ SUV คันใหญ่ๆแบบนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับผมสำหรับ ATTO 3 Extended Range นะคุณผู้ชมนะสีฟ้างามหยดย้อยแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะจัดการมาให้เรียบร้อยหมดแล้วรถเพิ่งมาถึงเลยนะครับผมพร้อมขายนะคุณผู้ชมนะสวยๆแบบนี้นะจ๊ะ500,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคุณผู้ชมนะออกใหม่เนี่ยราคาเกือบ 800,000 นะราคาเกือบ 800,000 เลยนะ 800,000 เลยก็ได้เพราะมันประมาณ799นะคุณผู้ชมนะวันนี้จัดให้นะจ๊ะเหลือแค่ 550,000 เท่านั้นนะคุณผู้ชมนะไม่หลักหมื่นไม่น้อยๆนะคุณผู้ชมนะสวยงามแบบนี้เลยออปชั่นจัดเต็มนะครับผมมีไฟ daytime running light จัดให้ด้วยนะคุณผู้ชมนะด้านหน้ามีเซ็นเซอร์ด้านหน้าจัดให้รอบคันแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมนะมาดูส่วนของล้อกันบ้างนะครับผมล้อเป็นล้อแม็กอลลอยนะครับผมยางใหม่จัดให้4เส้นนะคุณผู้ชมมางานล้อขัดมาให้แล้วนะดำปิดปีอย่างนี้นะคุณผู้ชมนะใหม่มากใหม่มากเลยนะครับผม BYD ATTO 3 Extended Range นะคุณผู้ชมนะกระจกมองข้ามกระจกมองข้างพับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับผมมีกล้อง 360 จัดมาให้แล้วก็มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างจัดให้คันนี้มี blind spot ด้วยนะคุณผู้ชมนะเป็นเตือนมุมอับสายตานะครับผมติดอยู่ตรงกระจกด้านข้างนะเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะจ๊ะ สวยงามนะคุณผู้ชมมาดูภายในกันหน่อยนะจ๊ะภายในกว้างขวางนะคุณผู้ชมนะออปชั่นแน่นๆแบบนี้เลยนะคุณผู้ชม ออปชั่นแน่นๆแบบนี้พวงมาลัย multifunction เกียร์ออโต้มีจัดให้นะครับผมมีจอ touch screen จัดให้เกียร์ดูเกียร์เขาเกียร์เป็นเกียร์แบบเหมือนคันโยกเครื่องบินเลยนะคุณผู้ชมดีไซน์ของ BYD นี่คือล้ำมากๆและที่สำคัญนะครับผมที่ผมชอบอีกจุดหนึ่งสำหรับ BYD นะก็จะมี Panoramic Sunroof นะด้านบนเป็นซันรูฟแบบกว้างๆใหญ่ๆแล้วกลอนประตูของเขาเนี่ยมันจะเป็นรูปทรงแบบสไตล์ BYD นะมันจะเปิดประมาณอย่างเงี้ยจับอย่างเงี้ยเนาะ ไม่เหมือนใครนะคุณผู้ชมนะสวยงามมากสวยงามมากมาดูข้างหลังกันหน่อยนะครับผมตัวนี้เป็น Extended Range นะคุณผู้ชมนะวิ่งไกลนะครับผมสวยๆอย่างนี้กว้างขวางนั่งสบายนะคุณผู้ชมนะใครซื้อไปใช้ทำงานวิ่งงานก็สามารถใช้งานได้นะคุณผู้ชมนะหรือใช้ในครอบครัวก็ใช้งานได้เช่นเดียวกันนะคุณผู้ชมนะด้านหลังของเขาก็กว้างๆใหญ่ๆอย่างนี้เลยคุณผู้ชมนะมีสปอยเลอร์ด้านหลังจัดมาให้นะจ๊ะ มีสปอยเลอร์ด้านหลังจัดให้แล้วก็มีไฟเบรกด้วย3จัดให้แบบนี้ฝาหลังมันฝาหลังไฟฟ้าเรียบร้อยนะคุณผู้ชมนะเจ้าคันนี้นะครับผมATTO 3 Extended Range 550,000 เท่านั้นนะคุณผู้ชมนะออปชั่นจัดเต็มแบบนี้เลยใครมีเงินสดมาจัดได้เลยนะคุณผู้ชมนะผมจัดราคาโปรนี้จากหน้าไลน์นี้เท่านั้นนะคุณผู้ชมนะสวยๆอย่างนี้เลยใครทักมาบอกว่ามาจาก YouTube ด้วยนะคุณผู้ชมนะใครทักมาบอกว่ามาจาก YouTube ด้วยนะมีราคาโปรจัดให้นะคุณผู้ชมนะเมื่อกี้ลืมบอกไปนะคุณผู้ชมนะด้านหลังของเขานะครับผมสามารถพับกันได้แยกกันซ้ายขวานะคุณผู้ชม ตรงฝั่งนี้ก็สามารถพับได้เช่นเดียวกันนะจ๊ะ ดึงลงมาแบบนี้เลยเป็น 60-40 นะคุณผู้ชมนะก็กึ่งเรียบกึ่งตั้งแบบนี้นะคุณผู้ชมนะแต่ก็ใช้งานได้สะดวกสบายนะครับผมมีแอร์ตอนหลังจัดให้ด้วยนะคุณผู้ชมนะ ด้านหลังก็กว้างขวางนะครับผมสวยงามมากนะคุณผู้ชมนะใครอยากได้รถแบบนี้นะคุณผู้ชมมาทักเข้ามาได้เลยนะผมมีหลายคันมากสำหรับ ATTO 3นะมีทั้งสีฟ้าสีขาวก็มีจัดให้นะคุณผู้ชมนะสีฟ้าสีขาวมีจัดให้หลายสีมากนะคุณผู้ชมนะสวยๆแบบนี้ใครอยากได้รถไฟฟ้าแท้แบบนี้นะคุณผู้ชมนะกว้างๆใหญ่ๆเป็น SUV ประหยัดค่าเดินทางแน่นอนนะครับผมวิ่งไกลนะคุณผู้ชมนะผมทิ้ง contact ในส่วนของด้านล่างนี้แล้วนะจ๊ะถ้าอยากได้กดหัวใจกดแชร์แล้วพิมพ์เข้ามาว่าสนใจ BYD ATTO 3 ได้เลยครับ